สวัสดีครับ ผมครูเทเท่สอนวิชา สารตำนานคุณค่าความเป็นไทย ศิลปะ ไทยรักษาไว้คู่คน ไทย วิชาพละศึกษานั่นเอง ไม่ใช่ครับวิชานาฏศิลป์ไทยครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนของผมเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับสาม สอง หนึ่ง มาละจ้า แบบนี้ค่อยดูเป็นธรรมชาตินิด หนึ่งนะคะครูชื่อครูเทเท่ ชื่อในวงการชื่อเทเทและกะเทครัว เทเทและกะเทครัว จ้า ก่อนอื่นเรามาเช็คความพร้อมของนักเรียนก่อนว่าพร้อมหรือยังถ้าครูเรียกชื่อใครให้พูดตามครูพร้อมไหม
พร้อมไหม
ไม่ใช่จ้าหมายถึงพูดชื่อตัวเองถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจากทิฏฐิ ส่งกัน สายัน สัญญา อภิสิทธิ์โอเค ปรบมือ ทุกคนพร้อมแล้ววันนี้ครูจะมาสอนเรื่องนาฏยศัพท์เบื้องต้นเมื่อพร้อมแล้วไปกันเลย หลายคนสงสัยกันไหมคะว่านาฏศิลป์หมายถึงอะไร นาฏศิลป์คือศิลปะการฟ้อนรำโดยอาศัยอวัยวะต่างๆของร่างกายในการแสดงออกเพื่อถ่ายทอดความหมายและอารมณ์ของตัวละครนั้นๆผ่านกระบวนการรำนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะการเรียนนาฏศิลป์ผู้เรียนจะต้องฝึกฝนทักษะการร่ายรำให้สวยงามแล้วการเรียนนาฏยศัพท์เบื้องต้นจึงจำเป็นต่อผู้ฝึกซ้อมฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยค่ะ ค่ะเมื่อเราเรียนรู้ความหมายของนาฏศิลป์กันแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์เบื้องต้นกันเลยค่ะ หนูทางนี้ลูก ทางนี้ทางนี้โอเค วันนี้ครูจะมาสอนนาฏยศัพท์มือกันค่ะนะคะเริ่มแรกการจีบค่ะจีบเราจะใช้นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
จรดกับข้อต่อแรกของนิ้วชี้
นิ้วชี้
ดีมากเรียกว่า
การจีบ
โอเคประมือ อการจีบวันนี้ครูจะมาสอนทั้งหมดห้าจีบ
ห้าจีบ
เริ่มกันเลยอันแรกจีบหงาย
จีบหงาย
จีบหงายเราจะเอามือตั้งขึ้นมาแบบนี้ถูกต้องต่อไปจีบคว่ำ
จีบคว่ำ
อ่ะครูยังไม่ทำลูกใจเย็น
โอเค
จีบคว่ำ
จีบคว่ำ
ดีมากต่อไปจีบปกหน้าเอามือขึ้นมาทิ่มหน้าผากโอเค
อ่า โอเค
ต่อไปจีบปกข้างเอาไปข้างศีรษะ ดีมากและสุดท้าย
สุดท้าย
จีบส่งหลัง
จีบส่งหลัง
ก็คือส่งไปด้านหลัง แขนตึงถูกต้องปรบมือ ทวนกันนะจ๊ะ อันนี้จีบ
จีบหงาย
อันนี้จีบ
จีบคว่ำจีบโปกหน้า
อันนี้จีบ อันนี้จีบ
จีบโปกข้าง
และอันนี้จีบ
จีบส่งหลัง
ส่วนครูจีบได้แฟนไม่มีจ้า
ครูคะ
ค่ะ
คุยกับใคร ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะต่อค่ะต่อไปการตั้งวง
โอ โอเค
ครูจะสอนสามตั้งวง
โอ้สามเต้า
เริ่มการตั้งวงเราเอามือขึ้นมาจ้ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาถูกต้องอันนี้จะตั้งวงงอแขนเล็กน้อยจ้าเก็บนิ้วโป้งเข้าไปกี่นิ้วให้ตึง
โอเค
ถูกต้องวงบนนะคะวงบนผู้ชายจะอยู่ระดับศีรษะผู้หญิงจะอยู่ระดับคิ้วอ่า วงกลางอยู่ระดับหัวไหล่หรือว่าไหล่ และวงล่างอยู่ระดับหัวอะไรหัวอะไรหัวอะไร หัวเข็มขาด มา ดีมากค่ะอาทวนวงบน วงกลาง วงล่างปรบมือ ค่ะนอกจากนี้นะคะครูมีแถมเพลงนาฏยศัพท์ให้เราไปฝึกกันที่บ้านด้วยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปค่ะ
ท่ารำประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปานสืบทอดกันมาช้านานสืบทอดกันมาช้านานโลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทยจีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงตำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตาดูวิไลวิลาศงามตา ถ้าร ประจำชาติไทยสวยวิไลชาติใดจะปาน สืบทอดกันมาช้านาน สืบทอดกันมาช้านาน โลกกล่าวขานถึงนาฏศิลป์ไทย จีบง่ายอายไปจีบความตั้งวงลงต่ำหล่อแก้วแววไว วงกลางวงบนรำไป วงกลางวงบนรำไป ดูวิไลวิลาศงามตา ดูวิไลวิลาศงามตา